คุณครูทุกคนต่างก็มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของนักเรียน ช่วงชีวิตหนึ่งที่ทำให้เขาจดจำเขารู้สึกประทับใจ แล้วย้อนกลับไปทุกครั้งเขาก็มีไฟมีกำลังใจที่จะเรียนต่อ ผมอยากเป็นครูคนนั้นครับ ผมตั้งใจที่จะสานต่อครับ สานต่อจากคุณครูที่เคยสอนผมมา คุณครูหลาย ๆ ท่านเขามีไฟมีแรงบันดาลใจ แล้วก็มีความสุขในการสอนครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่า ผมอยากจะเป็นครูเหมือนท่านจังเลย อยากเก่งเหมือนท่าน อยากจะนำความรู้ที่ได้มาเนี่ยเอามาต่อยอดเอามาเสริมต่อครับ เพราะว่าคณิตศาสตร์หรือว่าวิชาใด ๆ ก็ตาม เราจะต้องมีผู้รับและสอนสานต่อเสมอ บางครั้งการที่เราเผยแพร่ความรู้หรือให้ข้อมูลไป เด็กนักเรียนเติบโตขึ้น เขาอาจจะไม่ได้ใช้ในฐานะที่เขาเป็นครูคนต่อไป แต่เขาอาจจะใช้ในฐานะที่เป็นคุณหมอวิศวะ แต่ว่าเขาเอาความรู้ของเราไปต่อยอดได้ครับทำให้เขาพัฒนาอาชีพมากยิ่งขึ้น พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น
เมื่อกี้ติดอยู่ใช่ไหม อันนี้ไม่ติดละ
หกสิบ north east หกสิบเอ็ด
นอ north east หกสิบพลอยสามพลอย
หกสิบสาม เฮ้ยเอาใหม่เมื่อกี้เยอะมากเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้าสิบเอ็ด
ก็อันดับแรกเลยครับก็ สอนเกี่ยวกับเด็กก่อนครับก็คือเรื่องเวกเตอร์มันอยู่รอบตัวเราเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกังหันใช้พัฒนาครับหรือแม้แต่การเติมน้ำเติมอากาศเข้าไปในน้ำครับแล้วก็เรื่องแผงโซลาร์เซลล์ที่เอามาเป็นแหล่งพลังงานที่ทำให้มอเตอร์ของ ใบพัด กังหันปั่นครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะสอนเกี่ยวกับพื้นฐานของเวกเตอร์ครับการบวกลบเวกเตอร์อย่างที่สองก็คือ ในส่วนของโรงเรียนครับก็คืออยากจะให้นักเรียนเนี่ยมีแรงบันดาลใจครับก็เลยตั้งใจที่จะไปสอนห้องดาราศาสตร์เพราะว่าตรงนี้ห้องดาราศาสตร์ก็จะมีแบบว่ามีโลกมีดาวมีอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กๆก็จะมองถึงว่าเออมันมีเวกเตอร์ในนี้เกี่ยวข้องไหมแล้วก็ศาสตร์อะไรบ้างที่เกี่ยวกับดวงดาวอย่างเงี้ยครับทำให้เด็กมีแรงบันดาลใจครับแล้วก็อยากจะเรียนมากขึ้นครับอย่างที่สามคือไปที่วัดเจดีย์หอยครับเพราะว่าอยากให้เด็กนักเรียนเนี่ยศึกษาประวัติศาสตร์ครับแล้วก็ได้รู้ว่า กว่าจะมีพื้นที่ตรงนี้เราผ่านอะไรมาบ้างเป็นล้านล้านปีข้างใต้แผ่นดินเราอะมีอะไรบ้างครับ ทำให้เด็กเขาแบบว่าเกิดความภูมิใจในชุมชนของตัวเองครับหลังจากนั้นก็จะไปที่วัดบ่อเงินครับซึ่งเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าเขาใช้แผงโซลาร์เซลล์หลากหลายเลยครับโดยเฉพาะโซนของวัดเนี้ยครับก็คือเป็นการประหยัดพลังงานด้วยสุดท้ายก็คือไปปิ่นฟ้าฟาร์มครับเพื่อที่ตั้งใจว่าจะให้เด็กๆเขาได้ดูว่า ในในกรณีที่เราใช้ทางเกี่ยวกับธุรกิจอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะลดต้นทุนได้ลดลดค่าใช้จ่ายได้ครับ
การลงทุนเนี่ยสามสี่แสนบาทเนี่ยแทนที่เมื่อก่อนจะลงทุนเนี่ยจะคืนทุนเนี่ยใช้เวลาหกปีถึงจะคุ้มค่าถูกไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยติดโซลาร์เซลล์เนี่ยใช้เวลาคืนทุนอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีคืนทุนแล้ว
ทิศทางลมมีอะไรอีกแล้วมีขนาดและ
ทิศทาง
ทิศทางอีกแล้วนะสำหรับผมนะครับผมมองว่าผมเป็นคุณครูที่ support นักเรียนครับส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนครับเป็นทั้ง facilitator แล้วก็เป็นพ่อครัวที่ปรุงอาหารเกี่ยวกับการเรียนทำให้เด็กนักเรียน อร่อยแล้วก็กลมกล่อมกับเนื้อหาที่เรียนครับก็คือเป็น design learner ครับเป็นผู้ออกแบบการสอนให้สนุกครับรวมถึงเด็กนักเรียนสามารถใช้ได้จริง ไม่ใช่ตำราเดินได้ครับ
มันคือการเรียนแบบ active learning ค่ะ คือการที่เราได้เข้าไปปฏิบัติลงมือทำจริง ๆ ค่ะ หนูรู้สึกว่ามันดีกว่าการที่เรานั่งอยู่เฉยๆฟังครูสอนในห้องค่ะ รู้สึกว่าเราจะเข้าถึงเนื้อหาได้ดีกว่าค่ะ
ได้เห็นภาพจริงๆของการที่เรามีวิชาเรามีศาสตร์วิชาในหัว แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ไปจริงๆ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาไปใช้ยังไงค่ะ แต่พอเราได้ออกไปเราได้เห็นเราได้คิด เราก็ได้สัมผัสมันจริงๆ
กระบวนการสอนในชั้นเรียนนะครับก็จะเน้น active learning ครับเด็กๆสามารถ active ได้แม้ว่าจะนั่งอยู่กับที่ก็ตาม <laughs> ก็จะเปิดโอกาสครับให้เด็กได้มีส่วนร่วมในชั้นเรียนครับ สำหรับครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการสอนคณิตศาสตร์แบบบูรณาการครับโดยที่ผมตั้งใจเอา STEAM ครับมาบูรณาการแล้วก็เชื่อมโยงกับชุมชนด้วยครับเพราะว่า ชุมชนเป็นสิ่งที่มีแหล่งความรู้เยอะมีวัตถุดิบเยอะมากเลยครับแล้วก็สามารถที่จะเอามาต่อยอดได้ทำให้เด็กนักเรียนเห็นภาพชัดครับ สิ่งที่ภูมิใจที่สุดเลยก็คือ อืมเป็นความสุขครับความสุขของในชั้นเรียนความสุขของนักเรียนความสุขของการที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานที่ดีครับรวมถึงความสุขมากๆเลยเพราะว่าท่านผู้อำนวยการแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการ support แล้วก็สนับสนุนครับทำให้คุณครูและก็นักเรียนเนี่ยได้ ได้พัฒนาไม่ว่าจะเป็นด้านพัฒนาเกี่ยวกับด้านวิชาการหรือว่าด้านการประกวดต่างๆเนี้ยครับรวมถึงพัฒนา ตัวบุคลากรด้วยเพราะว่าทางโรงเรียนจะมีการอบรมด้วยครับไม่ว่าจะเป็น โอ เอ ไอ หรือว่าอบรมกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับด้านการเรียนการสอนครับทำให้เป็นแรงบันดาลใจเอามาใช้ในการทำวิจัยในชั้นเรียนได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยต่อยอดขึ้นไปได้ด้วยครับ